เป็นไรวัน บ่ได้เมื่อยบ่
นอนเมื่อคืนนอนอยู่ข้างล่างห้องเอื้อย ก็นอนเทิงนอนบ่ได้
อืม อืม โอ้ วางตรงไหนครับ
วางตรงไหนคะวางตรงนี้ก็ได้
วางแต่ผ้าก่อนนะผ้าผ้า
วางครับวาง
ปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย
กลับมาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เนาะ
สัญญากับลูกไว้ โอ้ย วันเกิดพ่อสิให้นี่ให้ลูก
อ้าว พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาก็สิฮอด เพิ่นเก็บดูกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเผาก็บ่ายโมงเนาะ ใช้เวลามาเกือบ 3 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิ เก็บกระดูกทางอ้ายเนาะ ส่วนใดสิเอากลับเนาะ ส่วนใดสิจั่งใดก็แล้วแต่ทางวัดทางวาเพิ่นสิให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็เรื่องเอกสารนำพากระดูกอ้ายกลับไปในมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ทางบุญ สาละวัน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญ สาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา หลายๆ คลิปที่ผ่านมาอยู่ในวัดในวา เบิดมื้อเบิดวันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากลับครับ
จะเอาห่อกลับ
ใช่ครับ
จะห่อแค่พอประมาณใช่ไหม เพราะมันร้อน
ใช่ครับ
เพราะมันร้อนไง
ครับ
ถ้าเอากลับหมดคงไม่ได้หรอก มันร้อนอยู่ เอาเท่าที่พอผมคีบได้นะ
ครับ ครับ เป็นผงเถ้าผงกระดูกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ คือสิแม่นส่วนนี้แหละเนาะ ที่ว่าเฮาจะเอากลับเนาะ ที่เฮ็ดพิธีเอากระดูกเนาะ มีน้ำหอมพี่น้อง แล้วก็เหรียญ 32 เหรียญเนาะ ดอกไม้ ดาวเรือง ดอกกุหลาบเนาะ หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะก็ เงียบเหงาแล้วบัดนี้เพราะว่าแขกคนก็ได้กลับบ้านกลับช่องญาติพี่น้องก็ได้เมือ กลับบ้านไผมันแล้วพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ทางบ่าวบุญแล้วก็ทางบ่เตียงกำลัง ไปส่งคนเนาะเพื่อที่ว่าแขกคนญาติพี่น้องเพิ่นมาแล้วเพิ่น มารถสายทางแล้วสิออกไปข้างนอกมัน ไกลอีกหั้นนะพี่น้องเนาะเทื่อเพิ่นนั่งแท็กซี่มาแล้วบ่มีรถบางก็ไปส่งอยู่พุ่นอีกพี่น้องเนาะรอท่าทางบ่เตียง มาเติมอีกพี่น้องบ่าวบุญก็รอท่าอยู่วัดเนาะทาง FC เพิ่นก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ4 โมง 3-4 โมงก็ยังบ่หวั่นบ่ไหวก็ยังเข้ามาหาบ่าวบุญ สาละวันอยู่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายเด้อเนาะเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องใช้พัดลมเป่า เสร็จสิ้นในมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นเนาะตอนเช้า ก็สิได้เข้าไปอยู่ ทาง หั้นนะพี่น้องเนาะทางสน.หรือว่าไปอบรมเรื่องคดีความพี่น้องเนาะสิว่าจั่งใดจะค่อยว่ากันเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งก่อนเนาะ ไหม้เบิดบ่ บ่เหลือหยังแล้วเนาะ อันนี้มันกะโหลกมันมา
ก็ลงไปเลย
อันนี้มันคอเข่าเนาะ
พี่จะใส่นี่ก็ได้
ให้นำมาจุ่มน้ำมันเย็นก่อนไปเลย บ่ เอาเราคีบไปซ้ำสิคีบได้นะ คีบบ่ได้เบิด
เพิ่นเสียวครับ
ไม่ได้ใส่ไม้ ใส่มือ เคลียร์เลย
เอามือเคลียร์เลยเนาะ บัดคืออยู่บ้านเฮาผัดต้องใช้
กล้วย
กล้วยหนีบเนาะ
มันฮ้อน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเฮาบ่ถือหยังก็
โดย
ถือว่าเฮ็ดบุญไปนำเรา
โดย
เออ ถือว่าได้เก็บเศษแล้วก็ที่เขาหยิบไหม
โดย
แม่นบ่
แม่น
เออ ไหมที่หยิบเราเด้อ
ไหม
แม่นบ่
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่เคย ไหมที่หยิบเราบ่
เป็นเศษพวก หินตะปูโลงแบบนั้นนะ
เออ
อยู่ในโรงแม่นบ่
มันตะปูทั้งนั้น
ว่าสิมีหยังเด้เป็นได้ตัวฮอลลีวูด
แต่มันก็สวยอยู่เนาะขาวแบบ
อืม
อืม
เออบ่แดบ่อัน
บ่แลบ่ดำเนาะขาวเลย
อืม
โอ้ยจิเอ้ย
คือหมื่นเหรอ
หึ
หมื่น
บ่เห็นบ่แขวเบิดบ่
เบิ่งที่แขวแขวเบิ่งดีๆ
แถวอยู่พุ่นละ
ถ้ามีก็เก็บไว้ก็ได้
แขวก็อยู่ลุ่มแม่นเนาะ
แถวอยู่ข้างในพุ่นละเพราะว่าเราเอาใส่แนวขีดมามันบ่ติด
เออน่ะ
อืม
มาดอกแก้ว
เบิ่งดีๆก็ได้แขวมันสิอีกแบบหนึ่ง ถ้ามันมีก็
บ่เขาเจ้าใส่แนวขีดมามันบ่ติดมาดอกแก้ว
มันเป็นทางมาเลยเหรอ
แม่น
กระดูก
กระดูกยังตัวนี้
นิ้วมือบ่
อืม
นิ้วมือเออนิ้วก้อย
ปีนี้เขาไม่มีล้วนเลย
อืม อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวจัง ถ้าเพิ่น ที่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ อืม
ไม่
แม่รายวัน
ขีดมามันบ่ติด
บ่ได้เมื่อยบ่
นิ้วมือ
นอนเมื่อคืนนอนอยู่ข้างล่างห้องเอื้อย ก็นอนเทิงนอนบ่ได้นอนบ่หลับ
อืม อืม
ได้มานอนข้างล่าง เอื้อย นอนไปซั้นนอนหลับ
อืม
ถ้านอนบ่หลับเมื่อคืนนี้ มื้อนี้คงสิบ่ไหว
เบิ่งเมื่อวานนี่เหลืองแรงดีมื้อนี้ไคแน่เนาะ
คันได้นอนก็มันสิไคแหน่
อืม ตาค่อนข้างเหลืองพี่น้องเมื่อวานนี่ยังว่าเหลืองเอ้อเฮ้อเลย มื้อนี้ก็ไคแน่เนาะ
ได้นอนถ้าบ่ได้นอน
อืม สวัสดีพี่น้อง
สบาย
อืม
เอาเลยเฮ้ยป้าไปหาหยัง
ไปหากระดูกแขวบ่
พอแล้วพอแล้ว หาจับไปมันฮ้อน
อืม
ถ้ามันเย็นอ่ะมันเก็บได้หมดอะแต่มันร้อน
ครับ
เอาดอกไม้เลย
ดอกไม้โรยใช่ไหมครับ
อืม
เอามาจาน โรยทั่วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องพิมพ์ ครบน้ำหอม ดาวเรือง
ดาวเรือง
งาม
แล้วก็บ่มา
อืม
มาเร็วๆจะพอดิ
พี่เพิ่งพี่หยอกให้หมดเลยหยอกคนละทีสองที
จ้ะจ้ะ
แล้วส่งต่อไป
น้ำหอมมาจิตเด้อ
ยังไม่
คนท้ายหยอกให้หมดคน
ฮะ ยัง
บอกคนสุดท้ายหยอดบัดขวดเลย
เออเอาพอแล้วลูกอ่ะ
นี่มัน คนเดียวได้มาขวด
วันนี้
พูดได้ยาวกว่าใครเลย พูดได้ยาวกว่าใครเลย พูดได้ยาวกว่าใครเลย
บอกน้ำหอมหอม
เดี๋ยวทุกคนแตะตัวครับยกขึ้นจบแล้ววาง
เอามาจับมาจับมาจับ
สาธุ วางตรงไหนครับ
วางตรงไหนคะวางตรงนี้ใช่ไหม
วางแต่ผ้าก่อนนะผ้า
วางครับวางถือก่อนถือก่อนพนมมือพนมมือพนมมือ
<laughs>
อีกรอบนึงครับ รอบ
จับจับ
แล้ววางเหมือนเดิม
สาธุ
วาง
<coughs>
หะชีรังวัตยังสันโยปัตวิงอภิเสกติ ชุดโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัตริขรัง
ตรงนี้เลยพี่ ถวายซองตรงนี้เลย เดี๋ยวเอาซองไปถวายพระแล้วกรวดน้ำ
เจ้าเด้อ
ไปไม่หมดเลยไม่หมด
วันถือกล้องมาเนี่ย
เดี๋ยวให้ลุงบุญแล้วก่อนแล้วก็จับ
ตั้งข้างหน้าตั้ง
ก็ไม่หมด
กรวดน้ำ
กรวดน้ำอ่ะ ว่าค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีริจนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลังอะยัญจะโกทักขินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตาทีฆรตังหิตายะสถานโส อุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปุชาจักตาอุดารา พลัญจติโกนามนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุ
ตอนนี้ต้องไปกวดหรือเปล่าครับ
ไปเทบนต้นไม้
กวด
เทบนต้นไม้ใหญ่
ไปบอก
อัน สมมติ เพิ่นนี่ฝากไว้นำเพิ่นตัวเนาะ
ฮะ
อันกระดูกนะกระดูกฝากไว้กระดูก
แม่
เว้าหมู่บ้านบอก
แม่
พระอาจารย์เพิ่น
บอกพระอาจารย์
ไป
ตอนนี้พี่น้องก็จะได้เอากระดูกอ้าย ฝากไว้วัดก่อนแล้วก็ มื้ออื่นเนาะเรียกเวียกแล้วงานทั้งคน จังสิได้ กลับมาเอาพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวฝาก ตรงนี้ก่อนเนาะ ยังไงพัก พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวก็ถ้าฝากไว้นี้ก่อนเนาะ แล้วจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็ได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสหรือว่าทาง เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปจะออกไปหาทางน้องๆเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิเมื่อหรือบ่เดี๋ยวบุญสิถ่าบ่เตียงอยู่นี่ก่อน
เราบดบุญเนาะกระดูกเราขาว
พี่มานั่งพี่ นั่งพี่นั่งพี่
ทาเพิ่นก่อนทาน
นั่งก่อนนั่งก่อน แป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้ยด้วยกัน
มาวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งลงนั่งลง
อ้าวเพิ่นบ่ให้ก็อ้าวของเพิ่นเพิ่นบ่ให้ได้ตัวน่ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
บ่ได้ได้ตัวน่ะ
หวงพ่อคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าแหละเนาะเพิ่นเบิ่งเลี้ยงแยงกันมาตั้งแต่น้อยๆพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ไปดีแล้วละ
โดย
แต่บนกระดูกเราขาวงามเลย ขาวงามขาว
ขาวงามเนาะบ่มีหม่องดำ
แต่คนบ่บุญสิแนวนั้น
คนกระดูกใหญ่
แม่นกระดูกใหญ่
บ่าวอ้ายชายคนนี้พี่น้องกระดูกใหญ่
ใหญ่
แม่น เอาก่อนอื่นเนาะสบายดีพี่น้องเพิ่นแหน่ สบายดีเด้อสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนที่ เข้ารับเข้าชมเนาะแล้วก็ ขอบคุญขอบคุณนั่นแหละเนาะ มันบ่มีหยังนอกจากคำว่าขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเนาะได้ร่วมทำบุญนำงานศพของอ้ายชายบ่บุญเนาะหรือว่าทางพี่ชายเนาะทางบุญก็มี คำหยังนอกเหนือจากคำขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามา กินทานหรือว่าร่วมงานศพเด้อเบิดผู้คนทั้งพี่ทั้งน้องเนาะทั้งป้าทั้งลุง ที่ว่ามาในมื้อนี้งานอยู่ทางประตูน้ำเนาะหลายหลายบ่องหลายบ่อนเพิ่นมาเนาะ
แม่นทั้งพี่ทั้งน้องทั้ง
เพื่อนคิดที่สหายหรือว่า
แม่น
ทั้งเฒ่าแก่ทั้งเมียทั้ง
แม่น
พี่น้องทั้งหลายเด้อขอขอบคุณหลายๆ
แม่น ขอโดย ขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายสาธุเนาะให้อยู่ดีมีแรงเนาะ ของเราก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะ บ่ให้คนอ่อนนอนยอเนาะ แล้วก็ ทางอ้ายก็ได้ จากเราไปแล้วเนาะก็มีแต่ว่าเราคนที่เหลือก็สู้ต่อไปแหล้วบาดนี้เนาะ สู้เวียกสู้งานต่อไปเนาะ ยังมี
เออ เป็นกล้องพอดีเลย
เรา คนเรายัง คนเราอยู่ซุมื้อนะมันยังมีเวรมีกรรมอยู่เดะ
นั่งรถ
เราต้องใช้เวรใช้กรรมต่อไปก่อนเนาะ
อือฮึ
ยังมันบ่เบิดเวรเบิดกรรมเดะ นี่แหละคนเบิดเวรเบิดกรรมเบิดบุญแล้วก็ไปบาดนี้เบิดเวรเบิดกรรมแล้วก็ไป
แม่นเลาเบิดบุญเลา เบิดกรรมเลาแหละ
คือเรานี่ยังมีเวรมีกรรมต่อกันอยู่ต้อง
คันก็เราก็สู้ต่อไป
ใช้ต่อไปเนาะ ค้นคว้าและเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลูกครอบครัวเนาะเฮ็ดได้ซะ
แม่น
ดิ้นรนกันไปนั่นแหละ ผู้น้อยแหล้วเนาะ
เนาะ
ชื่อหยังก็ลืมละ
ต่อกัน
เฒ่ากัน โอ้
<laughs> เออ
จักปีแหละ
8
คือพ่อเพิ่นมาอยู่นำตั้งแต่เลาจักปี
แต่ยังน้อยๆอยู่แต่2ปี
อืม
แต่2ปี
ได้2 ปี
2
อืม
เลี้ยงมาแต่น้อยๆพู้น
โดย
แต่ปี2ปี แต่นั้นสิว่าสิติดปานนี้บ่
อืม แม่น
ติด
ติดคักติดแหน่เลยเนาะเลา
ขนาดว่าเราก็ได้มาอยู่นำซื่อๆใด
อืม
เขาแต่กี้ก็โทรหากันหาหยังตลอดนี่แหละเลาติดไป
อืม อืม
ติด
แล้วก็ บ่มีบุญอย่างหนึ่งลูกบ่ได้เลี้ยงเลา
โดย
เออเลาเน้นเลี้ยงแต่ลูก
เนาะ เลี้ยง
เอาแล้วมันถือว่าเราเฮ็ด บุญมานำกันส่ำนี้เนาะกับผู้นี้ก็มีเวรเบิดเวรเบิดกรรมนำกันส่ำนี้ อา ทำได้ซะ ก็มีแต่มื้ออื่นเนาะ
อื่นเราก็ไปดำเนินคดี
อืม
สัญญากับลูกไว้โอ๊ยวันเกิดนี่พ่อสิเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ให้ลูกให้สิไปฮอด
มื้อใดวันเกิดเลาน่ะ
เดือนหน้าวันที่10มกรา
มกราวันที่ 10มก
20
ไปวันที่20มกรา
รา 20 เนาะ
ข้อย 20
20
ข้อยวันที่20วันเสาร์
วันที่ 20กับวันที่20ธันวา
เออ
พร้อมกันบ่เกิดพร้อมกันบ่
เออ
ข้อยวันเสาร์
เออ
พ่อเพิ่นสิจัดวันเกิดให้
อื
ให้บัดนี้พ่อสิมาจัดให้
ม
เออข้อย
บ่
อื
<laughs>
มๆๆ
เนาะให้คือแบบ เว้าแบบให้ความหวังให้หยังหลายอย่าง หลายอย่างหลายเปลี่ยนแปลง
อืม ก็มีแต่ที่เหลือเนาะก็เดี๋ยวเราจั่งโอ้ลมกัน บริหารจัดการเบิ่งในงานศพของอ้ายเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่ามัน ทางเฒ่าแก่เพิ่นสิช่วยนำเท่าใดเป็นเจ้าภาพนำเท่าใดเนาะแล้วก็เราก็สิ มาโอ้ลมกันเนาะค่าใช้จ่ายหั้นแหละเนาะมันก็
กันไปหั้นแหละ
ຊ່ອຍກັนไปเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต้อง
อืม
คือเจ้าก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะแล้วก็
อืม
ไปคือกันเลี้ยงลูกเต้าเบิดแต่ว่าคืองานแบบนี้มันก็บ่มีไผอยากให้เกิดพี่น้องเนาะก็
คือกันหั้นแหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันนี่แหละเพราะว่าเฮ็ดเปิดบุญนำเพิ่นครั้งสุดท้ายเนาะก็ว่าได้เนาะอ้ายก็ได้
ช่วยกันไป
ส่วนที่เหลืออยู่บ้านอยู่ช่องเดี๋ยวบุญสิจัดการเองตัวนั้นเนาะ
เออ
เรื่อง นำพาอ้ายกลับบ้านเนาะ หรือว่า ทางฝั่งลาวอีกเนาะทางด่านทางเดินทางหลายอย่างเนาะ
ก็สิหลายอย่างก็สิบ่ยากบ่หยังดอกติเนาะเพราะว่าอิหยังเอกสารเราก็ครบแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วเพิ่นก็สิบ่อิหยังหลายติ
ทางบ้านทางเมืองอีกพี่น้องเอ้ย โดย แม่น โดย
ถ้าเราบ่มีหยังก็คือสิยากแหน่แต่นี่เรามันก็ครบทุกอย่างเรียบร้อยเบิดว่าซั้นซะมีแต่ว่าการเดินทางค่าใช้จ่ายเนาะ
โดย
อืม
แม่นแล้ว
โทรไปบอกพ่อบอกหยังว่าแต่ว่าทางบ้าน
โทรบอกแล้วเนาะทาง
บอกเราบอกหยัง
ถ้าพ่ออยู่บ้านก็ บอกเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าให้เพิ่นเคลียร์ทางบ้านเนาะว่าแจ้งทางบ้านหั้นแหละเนาะแจ้งบ้านแจ้งเมือง
แม่นหั้นแหละก็แจ้งหั้นแหละก็แจ้งหั้นแหละ
อันนี้เป็น พี่สะใภ้เนาะพี่น้องเนาะพี่สะใภ้หรือว่าเมียของอ้ายเนาะแล้วก็เป็นลูกเลี้ยงของลาวเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นหลานเนาะหลานของบ่าวบุญเนาะ หลานลูกกกเนาะ ท้าวไมโลพี่น้องเฮ็ดเวียกอิหยังอยู่นี่
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอยู่ไส
รังสิตหมู่บ้าน200 ปี
หมู่บ้าน200ปี ข้อยละเว้าในคลิปมื้อนั้นหมู่บ้าน1,000ปี2,000ปี
โอ้ย 200ก็พอแล้ว
พันปีเลย
FC ว่าบ่บุญหมู่บ้าน2,000ปีไม่มีนะ มี200ปีโอ้ย
เว้าบุญก็ฟังบ่คักเนาะบ่บุญก็เว้าไป
เพราะลืมเป็นคนขี้ลืมเนาะ
อืม
เนาะร้านบอกอยู่ว่า200ปีแต่ว่าบุญว่า2,000เนาะ อันนี้
เติมตัวเลขไปอีก
2,000 ก็ให้หลายๆหั้นนะ
หน่อย น้องสาวพี่น้องน้องสาวคนสุดท้องเลยล่ะเนาะอันนี้ ก็คือน้องวันน้องบัวละวันศรีสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เฮ็ดเวียกอยู่พระราม3เนาะ อยู่บ่อนใดของพระราม3
สาธุประดิษฐ์
อยู่สาธุประดิษฐ์ สาธุประดิษฐ์ซอยหยัง
34
ซอย34
อืม
ลาเฒ่าแก่มานี่
อันนี้เราคือ
เพิ่นบอกคักแน่บ่บอกเฒ่าแก่คักแน่บ่
บอกแล้วว่าลางานอาทิตย์หนึ่งเลย
เพิ่นก็อนุมัติให้อยู่เนาะ
อนุมัติให้
การจำเป็นก็ต้องอนุมัติหั้นแหละเรื่องมันเกิดขึ้นเนาะ
การเจ็บเป็นก็ต้องลาละ
น้อย
อืม
อันนี้น้องสาวพี่น้องนะอยู่สาธุประดิษฐ์ สามเท่าใดก็
34
จ
34
ริงๆลงแล้วเว้าหั้นน่ะ
ลงแม่นลงเป็นคนขี้ลืมพี่น้องเอ้ย
ลงบ่ค่อย
อืม
แล้วก็อันนี้น้องเคยเนาะ น้องเคยชื่อหยังก็บอกพี่น้องเบิ่ง
เคยยังบ่จื่อเนาะ
ใส
ฮะ
เอาคำใส
ท้าวสาลี
คำใบ
คำใส
คำใสคำใส
ท้าวคำใส
คำใส
เอาหยอกฮู้อยู่พี่น้อง
ยัง หัวอีกเนาะมันก็ได้
ก็เครียดมาหลายแล้วพี่น้องเนาะ
ก็คือว่าเขาว่า
เครียด
ก็
บ่าวบุญ
มาหลายมื้อ
ตลกอีหลีก็ตลกคือว่า
แม่น
อืม
<laughs> มันเครียดมันหดหู่มาหลายมื้อแล้วเนาะก็อยากบ่อยากให้เครียดหลายเดี๋ยว
อืม
มันสิป่วยไปอีกหั้นนะเนาะ
อืม ย้านได้มาอีกบ่ <chuckles>
แม่น เครียดหลายก็
ย้านได้มาอีก
แม่น มีแต่ให้น้องดูแลสุขภาพตัวเองแหน่ล่ะเด้อ อืม ก็เหลือแต่เจ้าแล้วบาดนี้สิไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานบาดนี้
นั่นอย่าเว้าแนวนั้น
ฮะ
บ่ให้มอบเว้า
บ่ให้มอบบ่
บ่ให้มอบบ่ให้เว้าว่าแนวนั้น
อา
เอาสิไปเฮ็ดเอาใหม่อยู่ใหม่
บ่ บ่ให้เว้าว่าให้มอบให้เบิ่งให้หยังบ่ให้
อืม
มีแต่ว่าดูแลกันพี่น้องเรา
เดี๋ยว
อืม
ไปนำกัน
สามคนอยู่
มีแต่ว่าดูแลกันเบิ่งกันไปนี่แหละอืม
เบิ่งกันแหล้วเนาะ จั่งใดซะ ญ้อนเว้าลูกข้อยเว้าแนวนั้นบ่จักอ้ายเนาะ
ก็หั้นแหล้วข้อยคิด พ่อก็ว่าให้ดูแลเรือนให้ไปอยู่เรือนให้ไปอยู่หั้นเลาก็รับปากว่า เออข้อยสิเมือจั่งว่าจั่งหยัง
กับอันนี้เรื่องเรือนนี่พี่น้องบุญก็คิดไว้อยู่
ข้อยน่ะก็มาคิดเรื่องนี้แหละว่าโอ
เราก็คิดไว้อยู่อีกคันก็คิดไว้อยู่สิเอาจั่งใดก็คุยกับพ่ออีกเทื่อหนึ่ง
้เลาหั้นก็ ตั้งใจตั้งใจอีหลีว่าข้อยสิเมืออยู่เรือนสิเมือเฮ็ดนา
อืม
สิเมืออยู่ ก็คือพ่อทางบ้านก็บอกว่าแม่ไปอยู่บ่มีไผแล้วเพิ่นก็รับปากรับคำหั้นนะ ว่าสิมาอยู่อยู่หั้น อยู่หั้นแหละอยู่เป็นไปจั่งใด
ฟังเบิ่งเรื่องเรือนนี่ก็บ่บุญก็อยู่ดีมีแรงเนาะ มื้อหน้ามื้อในก็สิเมือเฮ็ดบุญอยู่เนาะบุญเรือน เฮ็ดบุญเรือนเฮ็ดบุญ ทั้งให้เอื้อยให้อ้ายให้นี่แหละเนาะ
ต้องเฮ็ดหั้นแหละ
แม่น
ข้อยก็ไปก็บ่คือเจ้าเด้
เพราะว่าบ่บุญตั้งแต่แม่เสียมานี่เพราะว่าตอนแม่เสียน่ะบุญยังน้อย
เออจักปีพ่อบ่ได้จื่อบ่จัก
แม่ข้อยเสียน่ะอายุแม่ข้อย37ปี
บ่ โอ
ข้อยก็ต้องประมาณ
้
8-9 ปีนี่แหละไป
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ล่ะมั้งเนาะ
แม่นเพราะว่ากำลังเรียนไถนานะแบกคันไถนะนี่
ยังบ่ได้จากกันนะอยู่ก็ยังบ่รู้เนาะบ่
โตก็โตน้อยๆซะละ
แม่น
จากเราก็ยังน้อยยังก็บ่แม่นอายุก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
แม่เสีย ตั้งแต่พู้นแล้วก็บ่ได้เคยเฮ็ดบุญกองบุญให้แม่เลยหั้นนะ
อืม โอ้
ก็เลยคิดเป็นบาปในใจนะนี่ตลอดมา
ควรต้องเฮ็ดแน่ต้องเฮ็ดเออแนวนั้นต้องเฮ็ด บุญเรือนบุญหยังเนาะ
แม่น
บุญเฮ็ดหยังหั้นแหละเนาะ
พู้นแหละ ปีหน้าฟ้าใหม่พู้นแหละอยู่ดีมีแรงจั่งสิกลับเมือพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ดีมีแรงเนาะ เออให้อยู่ดีมีแรงก็ไปเฮ็ด
ก็มีแต่เบิดเท่านี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่มาโอ้ลมกับญาติพี่น้องเนาะกับทาง พี่สะใภ้เนาะก็เรื่องอารมณ์เรื่องค่าใช้จ่ายหยังก็เราต้องคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามัน
อืม
เบิดไปเท่าใดแหน่เนาะ ค่าโน้นค่านี้ค่านั้นแล้วหั้นมีแต่ทางพี่สะใภ้นี่เพิ่น
อืม
ควักออกเองหมดเลยเนาะแต่ว่าบุญก็ยังบ่ได้อิหยังหั้นนะมีแต่สิโอ้ลมกับพี่สะใภ้ว่ามันเบิดเท่าใดเนาะเบิดทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราจั่งมา
อืม อืม
ว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามันสิผู้ละเท่าใดก็ว่ากัน
จั่งว่ากัน ไปก็แล้วแต่
โดย ว่ามัน มีแต่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นเราสิไปโรงพัก
ไปโรงพัก ถ้าว่ามันยืดมันยาวบุญก็สิขอกลับก่อนเด้อ
แม่นแหล้วต้องกลับก่อนก็ปะไว้ทางนี้สานต่อเพราะว่าเราก็ต้องมีธุระอิหยังหลายอย่าง
อืม อืม
ถ้าเราสิอยู่ในจุดนี้ก็ล่าช้ายังล่าช้าก็มันก็ต้องแยกย้ายกันไปก่อน
โดย
ผู้ใดดำเนินการต่อได้ก็อยู่ในจุดนั้นไป
โดย
ผู้ใดมีหน้าที่อยู่ทางไกลก็ต้องไปก่อน
แม่นแล้ว
จั่งซี้มันจั่งสิบ่เสียเวลาของเราหลายอย่าง
อืม โดย
น้องต้องไปเฮ็ดงานอีกเจ้าก็ต้องกลับบ้าน
มาแล้ว
แม่น
ไปเฮ็ดงาน
ไง
โดย ไปซะว่าพี่เนาะ
มีแต่ว่าขาดเหลืออิหยังจั่งใดแนวใดก็มีแต่ว่า
อืม
ชื่อเปล่า
โอ้ลมกันเองหั้นแหละพี่น้องเราช่วยเหลือกันไปนี่แหละ
โดย แม่นๆอือๆ
บ่ได้ไปไสดอก
น่าจะมั้ง
อืม
เรื่องมันเกิดแล้วมันแล้วบ่มีไผอยากให้มันเกิด
อ้าวไม่ใช่
แม่น
เรื่องมันเป็นแล้วเราก็ต้อง
คนหรือเปล่านะ
ทำตามประเพณีฮีตคองเรา
โดย
เพื่อความสบายใจเราเพื่อความ ดีของประเพณีเราหั้นแหละ
โดย ผู้อยู่ก็สู้ๆต่อไปเนาะมีแต่
อืม
จั่งใดเบิ่งแยงกันต่อไปเนาะ
เบิ่งแยงกันต่อไปเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรคือกันคือเก่าหั้นแหละ
รักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม โดยๆไปสุดท้ายคลิปนี้ก็วุ้นก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มีแต่คำขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อแขกผู้ที่มีเกียรติเนาะที่
อืม
ให้เกียรติในงานศพของพี่ชายของบ่าวบุญเนาะมาร่วมงานนะ เผาศพของอ้ายชายครั้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้ทุกคน อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะเจริญเจริญในหน้าที่การงานในครอบในครัวเบิดสุผู้สุคนจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมั่นยืนมั่นยืนตลอดไปเด้อเนาะสาธุเบิดสุผู้สุคนเนาะ
อืม
FC คือกันเด้อที่เขารับเขาชม ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันแล้วคอมเมนต์เข้ามา บ่ได้อ่านเลยพี่น้องเนาะแต่สองมื้อมาเนี่ยบ่เคยอ่านคอมเมนต์เลยเพราะว่ากลับบ้านไปก็ดึกบ่มีเวลาเลยเนาะบ่มีเวลาตอบคอมเมนต์
บ่มีเวลาได้อ่าน
FC เลยจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะคลิปนี้ลาก่อนสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดี <chuckles> อา